อย่าลืมติดตามช่องน้อง บี เอ็ม กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบ ก็ติดตามแล้ว ทำไงก่อนคะ เข้าคลิปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้น้อง บี เอ็ม กับพ่ออาร์ตมาทำอะไรครับ
นี่ จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
นี่อะไรลูกนี่อะไรลูก
มีแมงขี้แมว
อ่า น้อง บี เอ็ม ก็ไปซื้อนมนะคะ แล้วได้ของแถมมาอีกแล้ว เป็นอะไรลูก
ของจักรยานสองล้อที่มีลูกดาวอยู่ดิกๆแบบนี้
อ๋อ จักรยานขาไถครับ จักรยานสองล้อ
ที่ที่มันมีลูกดาวดิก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 แบบนี้
มีลูกดาวด้วยเหรอ
มาพ่อแกะให้
อ๋อ เดี๋ยวให้พ่ออาร์ตแกะให้ดูนะ
อย่า อย่าขี่
จักคีโอเค
ต้องประกอบก่อนลูก
ไม่ใช่จักรยาน
ดูซิจักรยานจะคันขนาดไหน
อ๋อนี่
โอ้โห
ล้อจักรยาน อู้อะไร
โอ้
อันนี้อะไรอะไร
ขึ้นมาลูก
เนี่ย อ้าว
ขึ้นยากขาไถเตี้ยหมด
นี่อะไรก็ แล้วคือ คือยังไง
เดี๋ยวให้พ่ออาร์ตต่อให้ดูนะเด็กๆ
นี่มันเขี้ยน
โอ
ต่อ้ต่อต่อ
ไม่ใช่จะดูว่ามัน
อ่า นี่พ่ออาร์ตก็ประกอบเกือบเสร็จแล้วนะคะ เหลือใส่ล้อน้องบีมก็จะได้เป็นรถขาไถแล้ว อ่า
ขาไถแบบไหน
รถสวยมากเลยนะไอ อ่า เดี๋ยวเราให้พ่อใส่ล้อแล้วมาดูกันอีกทีนะครับ
ค่อยๆช้าๆไปเฮ้ยไม่ได้เดินเดินไปทางนู้นหนูเข็นไปทางนู้นอ่ะตรงนู้นเลย
โอ้โห นี่ จักรยานขาไถเขา อ่าไถกลับมาเร็ว โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยว
เอออย่างนั้นแหละ
เออ
เลี้ยว
โอ้โห
เหยียบล้ม
อ่าถอยหลังถอยหลัง
เกือบล้มเกือบล้ม
ถอยหลังถอยหลังไปกำแพง บอกเพื่อนๆหน่อย อ่า น้อง บี เอ็ม ก็ได้จักรยานมาแล้วนะ พ่ออาร์ตประกอบให้เสร็จแล้ว ขอตัวไปเล่นจักรยานขาไถก่อนนะครับ อ่ะบ๊ายบายเพื่อน
บาย
ๆ อ่า อย่าลืมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้อง บี เอ็ม ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ อ่ะบ๊ายบาย
บาย